อนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสวัสดีท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านอาจารย์จันทิพย์แสนสุโรจน์ผู้เดินมรรคในระดับสอุปาทิเสสนิพพานธาตุในระดับวิชาสัมมาญาณะและก็วิชา วิชาอะไรอีกวิชาครับ
วิชาสอุปาทิเสสนิพพานธาตุเจ้าค่ะ
สาธุ
แล้ว
ในก็เป็นวิชาสาธุเชิญครับ
ที่ท่าน ที่ท่านอาจารย์ เจ้าค่ะที่ท่านอาจารย์อัปเดตใหม่ก็คือวิชาพระอรหันต์ ขีณาสพเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุนะก็เป็นพระอรหันต์ขีณาสพ นะครับเป็นวิชาของพระองค์ นะครับที่ มีมาแต่การการก่อนแล้วเนาะ เชิญครับอาการทางจิตของท่านอาจารย์เป็นไงบ้างครับสาธุ
น้อมกราบขอโอกาสเจ้า อาจารย์ อาการทางจิตข้าพเจ้าขั้นตอนแรกข้าพเจ้าจะกำหนดกราบพระองค์ก่อนเจ้าค่ะท่านอาจารย์ขึ้นทำหกขั้นตอนเจ้าค่ะ จนบริบูรณ์และจากนั้นข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์อยู่ที่ตรงปลายจมูกเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องเจ้าค่ะท่านอาจารย์ สภาวะธรรมเขาก็ มีจิตที่ตั้งมั่นแล้วข้าพเจ้าก็เข้ามากำหนดชื่อองค์พระสูตรเจ้าค่ะก็ มีชื่อกำหนดองค์พระสูตรมีเหตุเกิดและเหตุดับสัญญากำหนดชื่อพระสูตรอนุปุพพานิโรธสูตรกำหนดชื่อ พระสูตรปัญจลสูตรกำหนดชื่อพระสูตรอังคิกสูตรกำหนดชื่อพระสูตรกัมมภูสูตรที่สองสัญญาเวทินิปนิโรธสมาบัติ บริบูรณ์ทุกองค์ธรรมแล้วจากนั้นข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องต่อเนื่องไปเจ้าค่ะอาจารย์ข้าพเจ้าก็ ในอดีตที่ผุดขึ้นใน ที่ขึ้นที่ข้าพเจ้าเดินมรรคอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็ยังผุดขึ้นไม่มากในอดีตนะเจ้าค่ะท่านอาจารย์เรื่องของอดีตเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ครับ
นานๆก็ขึ้นมาทีละเรื่องละเรื่องอย่างเงี้ยท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับ
ข้าพเจ้าก็เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องไปจนที่ข้าพเจ้า ตั้งเวลาไว้ที่สามสิบนาทีเจ้าค่ะท่านอาจารย์ แล้วที่ที่ผ่านมาข้าพเจ้าที่วันสองวันนะคะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ไปข้างนอกมา ข้าพเจ้า ก็เดินมรรคเจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมน้อยไปด้วยเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ่าสาธุ นะครับเมื่อท่านออกไปข้างนอกท่านก็ไม่มี เกราะป้องกัน อย่างสมบูรณ์ ยังไม่มีความสมบูรณ์ในการป้องกัน ระบบที่จะไปอยู่กับข้างนอกได้รับคนด้วยหมู่ได้เพราะฉะนั้นอินทรีย์ก็จึงอ่อน เมื่ออินทรีย์อ่อนองค์ธรรมที่จะน้อมนำ ใช่ไหม น้อมนำ สภาวะในอดีต กลับขึ้นมาก็มีผลทันที และตรงนี้ก็ถามว่าเป็นหน้าที่ของใครเป็นหน้าที่ของช่องช่องของมาร มารได้ช่อง มารจะได้ช่องตรงนี้ เมื่อเขาได้ช่องเขาก็ได้อารมณ์ มารก็จะได้อารมณ์ ได้อารมณ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้ท่านอาจารย์ ไม่สามารถ ที่จะเดินมรรคพิธีได้ อินทรีย์จึงอ่อนเมื่ออินทรีย์อ่อนก็จึงไม่สามารถ น้อมโยนิโส องค์ธรรมในอดีตเข้ามาได้ ก็จึงไม่สามารถที่จะผ่านธรรมได้จึงไม่มีการบรรลุเห็นไหมครับเพราะนั้นเขาก็จะมีช่องของเขา เนื่องจากอะไรเนื่องจากสัญญาเดิม สัญญาเดิมท่านอาจารย์เวลาใครชักชวนเขาไปไปไม่ปฏิเสธ ไปไม่ปฏิเสธ เพราะเป็นคนอะไรสัญญาเดิมขี้เกรงใจ ขี้เกรงใจคนแล้วก็เป็นผู้ที่ไม่ต่อล้อต่อเถียง ไม่อะไรกับใครเป็นผู้ว่าง่าย นะครับแต่การว่าง่ายตรงนี้ก็ต้องแยกให้ออก นะครับในขณะนี้ ท่านอาจารย์กำลังเดินมรรควิธีนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นการเดินมรรควิธีจึงต้องอาศัยปัจจัยภายในและภายนอก เห็นไหมครับ ภายในก็ต้องอาศัยภายนอกภายนอกก็ต้องอาศัยภายใน ทั้งสองฝ่ายอาศัยซึ่งกันและกัน เห็นไหมครับนั้นจริงอยู่ว่าใช้ การที่อยู่ร่วมกัน ก็ต้องใช้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ในความสัมพันธ์ของครอบครัวในความสัมพันธ์ จะต้องร่วมกันอยู่ จะไป แยกกันก็เกรงใจเนาะก็จะกลัวจะมีปัญหาก็เลยต้องตามใจ นะครับนั่นถึงบอก ในบางครั้งก็ต้องมีบ้าง ที่เคยให้ทำไว้ก็ต้องมีปฏิเสธบ้าง นะครับ นะพอสมควร ในขณะที่เขากำลังเดินทางตอนที่เขาไม่พูด ในอดีตไม่พูด ไม่ชวน เห็นไหมไม่มีใครชวน จะให้ไปโน่นไปนี่แต่พอเขาเริ่มพูดเท่านั้นแหละ เริ่มชวนแล้วกิเลสมาเห็นปะ เพราะเป็นสัญญาเดิม นะครับที่เขาจะต้องเข้ามาปั่นป่วน ในขณะที่ท่าน กำลังมีกำลังที่กำลังจะจัดการเขาเขาก็จัดการท่านก่อน เลยใช้วิธีชักชวน โดยไปสิงกายผม เห็นไหมครับเพราะนั้นตรงนี้ก็ทำให้อะไรเกิดสภาวะ สัญญาในความจำเริ่มจำได้บ้างไม่ได้บ้างหลงหลงลืมลืมรู้บ้างไม่รู้บ้าง จะเกิดการคลาดเคลื่อนขึ้น นะครับเพราะอะไรเพราะสภาวะที่มีอยู่เป็นอยู่ ก็จะทำให้เอ๊ะวันนี้เอากุญแจไปไว้ไหน อันนี้เราล้างจานหรือยัง อันนี้ทำหรือยังหรือยังไม่ได้ทำหรือเราจะทำอะไร ลืมไปหมด เกิดขึ้นหรือยัง สัญญาแบบนี้
สัญญาอันนี้ที่ท่านท่านอาจารย์ที่กล่าวก็คือข้าพเจ้ายัง ยังไม่ยังไม่เกิดขึ้นนะเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ่า นั่นแหละเดี๋ยวจะเกิดขึ้นนะ
จำชื่อของ ของแบบชื่อคนน่ะบางทีบางครั้งข้าพเจ้าจำไม่ได้อยู่ตรงนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ้าวแล้วตกลงเกิดแล้วไม่เกิด
เกิดแต่วางของลืมตรงไหนยังยังยังไม่เกิดแต่จำชื่อ
อันอันนั้นเขาสมมุติให้ฟัง ว่าประมาณนี้แบบนี้ จำได้บ้างไม่ได้บ้างรู้บ้างไม่รู้บ้างลืมไปซะเฉยๆเครื่องดับไปเลย นะใช่ไหมไม่ใช่ตรงประเด็นเป๊ะอันนี้ก็คือพูด ยกประมาอุปมาอุปไมย
เจ้าค่ะ
ให้ฟังว่าประมาณนี้ ถามว่าเริ่มเกิดขึ้นหรือยัง
นี้ก็เริ่มแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์เนาะ
ก็คือเริ่มแล้วเริ่มแล้วก็คือเขาเขาต้องมาถล่มท่านแบบนี้แหละ
เจ้า
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตื่นเต้นตกใจว่าเอ๊ะทำไมปฏิบัติทำไมมันจำนู่นไม่ค่อยได้จำนี่ไม่ค่อยได้ ทำไมมันลืมไปเฉยๆเหมือนเครื่องมันช็อตเครื่องมันดับ อันนี้เป็นเป็นแนวทางที่เราจะต้องทิ้งสัญญา ดับสัญญา ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะไปเพื่อกับเพิ่มเวทนาให้รุนแรงให้มีความวุ่นวายกับท่านอาจารย์ นะจะเกิดการผัสสะเกิดการสัมผัสตรงนี้แรงเพราะฉะนั้นสัญญาและเวทนาก็ต้องถูกดับ ใช่ไหมต้องถูกดับในอดีต และความเพลิดเพลินในอนาคตที่เขาปรุงไป สัญญาและเวทนาก็ต้องถูกดับอีกในระดับสองในระดับที่หนึ่งดับไปแล้วองค์วิมุตติ ระดับที่สองก็จะมาดับที่องค์สอุปาทิเสสนิพพานธาตุและอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ และองค์ที่สามก็จะไป สภาวะของ วิชา ปริญญาสูตร เห็นไหมครับฉะนั้นเขาจะต้องถูกดับเป็นระดับเพราะฉะนั้นช่วงที่เขาจะถูกดับเขาก็จะจำได้บ้างไม่ได้บ้างรู้บ้างไม่รู้บ้างเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง ไม่ว่าที่จะทำอะไรลืมไปซะเฉยๆเหมือนเครื่องช็อต หายไปเลย นี่เราเดินมาทำอะไรนี่เราจะหยิบอะไร นี่เราจะพูดอะไร นะครับเพราะนั้นไม่ต้องไปตื่นเต้นตกใจตรงนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นสภาวะ ทั่วๆไป ที่อยู่กับกายสังขารวจีสังขารนี่แหละ นะครับที่อยู่กับจิตตสังขารนี่แหละที่อยู่กับองค์วิมุตตินี่แหละ ที่อยู่กับผู้คงที่ เพราะนั้นเขารวมกันอยู่ที่เดียวกันหมด จึงไม่มีอะไรแปลก พอเข้าใจไหมแบบนี้ท่านอาจารย์
เข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์กราบรู้เจ้าค่ะ
อ่ามีมีคำถามไหมท่านอาจารย์
ข้าพเจ้าก็ฟังท่านอาจารย์อธิบายก็พอเข้าใจอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์
เข้าใจว่ายังไงเข้าใจว่าไง
เข้าใจว่าสัญญาเขาต้องต้องหายไปเจ้าค่ะท่านอาจารย์จะมี
เขาไม่ได้หายเขาดับเขาดับ
มีหลงหลง ดับเจ้าค่ะท่านอาจารย์เนาะ
ดับไปชั่วขณะเดี๋ยวเขาก็กลับขึ้นมาอีกแล้วเขาก็ดับไปชั่วขณะ แล้วเขาก็กลับขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นเขาจะดับถาวรได้ไหม ไม่ได้อะ ยังไงเขาก็ต้องอยู่เพราะยังไม่ตาย เขายังมีชีวิตเป็นปัจจัยอายตนะหกยังมีอยู่ ยังไงก็ดับไม่ยังไม่สามารถนอกจากตายเท่านั้น อ่ะแล้วจะดีขึ้นยังไงอ่ะก็สัญญาดับไปจะไปจำอะไรได้ ก็ต้องบรรลุเป็นลำดับลำดับลำดับก็ค่อยๆปรับ นะเป็นการปรับธาตุเป็นการปรับสัญญาและเวทนา นะครับก็สัญญาและเวทนาก็ต้องดับไปก็ต้องเข้าสู่วิชาปริญญาสูตร เราไม่รู้เราไม่เห็น ใช่ไหมเราไม่รู้เราไม่เห็นผู้ใดเพราะนั้นต้องเข้าพระสูตรมีในสิ่งที่ไม่มีไม่มีในสิ่งที่มี นะ เพราะนั้นต้องเดินทางมา เป็นการเดินทาง เป็นการข้ามอนุสัยเป็นการข้ามทิฏฐิ นะครับเป็นการข้ามอวิชชา ทำให้เกิดวิชา เป็นการมารู้ธรรมที่ควรรู้ เป็นการที่จะเข้ากระทำให้แจ้งในอมตะ เห็นไหมให้มันแจ้งถึงอมตะ เพราะฉะนั้นนั่นเป็นวิชาที่ต้องเดินทางต่อเดินทางต่อ นะครับแล้วถึงจะ อยู่เป็นสุข นะครับถึงจะอยู่เป็นสุขได้เพราะอะไรเขาต้องเกิดของเขานั่นแหละนะเกิดก็เกิดไป แต่ท่านมีสภาวะของโอยหมด มีเสื้อเกราะมีธรรมเป็นเกราะมีธรรมเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นพึ่งอยู่ พอเข้าใจยัง
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์เนาะค่ะ
นั้นถ้าท่านอาจารย์ยังใช้ชีวิตแบบปุถุชน และคนด้วยหมู่แล้วถามว่าทุกท่านใช้ด้วยกันไหมเราก็ใช้ท่านก็ใช้ใช้หมดอ่ะ แต่เลือกใช้ให้ถูกต้อง ให้สมฐานะสมเหตุปัจจัย นะ เข้าใจไหมการแยกแยะแบบนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์เนาะกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อธิบายให้ฟังนี้ เข้าใจยังไง
เข้าใจว่า ต้องแยกแยะให้ถูกต้องกับแบบถ้าไปกับหมู่คณะอะไรอย่างนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
มันแยกยังไงล่ะ
อะไรสิ่งไหนที่ควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำเจ้าค่ะท่านอาจารย์สิ่งไหนที่เราปฏิเสธได้ก็ควรปฏิเสธไปเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุแล้วมีที่ควรปฏิเสธหรือยัง
มีมีบ้างแล้วเจ้าค่ะอาจารย์ไปในสิ่งที่ข้าพเจ้าที่จำเป็นเท่านั้นแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ
ค่ะสาธุเจ้าค่ะท่าน
ก็ดีมากนะครับ เราไม่ได้มายุยงหรือว่าจะมาเสี่ยมสอนให้ท่านอาจารย์เป็นปฏิปักษ์กับครอบครัว หรือมูลมิตรเพื่อนฝูง จะใส่โลหิตไม่ใช่ แต่กำลังกำลังแนะนำ กำลังชี้ทาง ให้ท่านอาจารย์เข้าสู่ ทางที่เป็น วิมุตติที่แท้จริงนั่นคือปริญญาสูตร นะครับแล้วก็จะอยู่ เป็นปกติ เมื่อท่านอาจารย์ถึงเวลานั้นมาถึง ทีนี้จะไปไหนมาไหนจะทำอะไรได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรมาวุ่นกับท่านอาจารย์ได้ต่อไป เพราะอะไรเพราะเวทนานั้น จะเป็นของเย็น ความเพลิดเพลินนั้นจะดับเย็น สัญญานั้นจะเป็นสัญญาภริยะ เห็นไหม จะมีสภาวะที่พิเศษต่างกันทันทีเมื่อถึง ปริญญาสูตรพอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์เนาะค่ะ
ดีไหมอย่างนี้ดีไหม
ดีมากๆเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ่าเพราะนั้นดีมากๆก็นำไปปฏิบัตินะครับนำไปปฏิบัติให้ถึง กาลเวลา ตามที่พระองค์ทรงตรัส นะครับ เอาเอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุท่านอาจารย์ที่ ค่ะท่านอาจารย์
อาชูรู้สึกยังไงแล้ว
ตอนนี้ได้สนทนาธรรมกับท่านอาจารย์แล้วข้างในก็โล่งโปร่งมากเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อืมเอาพัดลมไปใส่ไว้เหรอโล่งโปร่งมาก
ไม่มีเจ้าค่ะทุกครั้งที่ได้ วัดท่านอาจารย์ก็จะอาการเขาจะเป็นอย่างนี้เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
อ๋อ ดูแต่ยึดติดไม่ได้นะเพราะเราก็มีกิจการงานพอสมควรเนาะ ก็ต้องให้ท่านอาจารย์คมคาย พิมพ์แสงนะเป็นผู้ให้ทำ ส่วนเราก็เข้ามาขนาบให้มาแทงให้ใช่ นะครับเป็นบางครั้งบางคราว พอเข้าใจเนาะอย่างนี้เนาะ
เข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสวัสดีท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุครับสวัสดีครับ